สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง How to B นะครับ วันนี้ช่อง How to B จะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องมือช่างเฟอร์นิเจอร์หรือช่างไม้นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Power Tool Power Tool ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้า พัฒนามาเพื่อทำให้เราใช้งานได้สะดวกรวดเร็วและมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ มาดูลังเครื่องมือของพ่อผมนะครับว่าในลังเครื่องมือนี้มีเครื่องมือ Power Tool อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกที่ผมจะมาแนะนำก็คือ สว่านมือนะครับ ก็คือสว่านที่สามารถใช้งานได้สะดวกนะครับ ใช้แบตเตอรี่ในการใช้งานนะครับ มีทั้งหมุนซ้ายนะครับ หมุนขวานะครับ เวลาเราจะถอดสกรูออกนะครับ เราก็ปรับไปทางซ้ายนะครับ นี่ถอดออกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคช่างอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะใส่ก็หันไปทางขวาเนาะ แล้วก็หมุนล็อกหน่อยนึง ปาบ มันจะดังแก๊กนะครับ เนี่ยก็คือล็อกแล้ว ปุ่มตรงนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ตรงกลางก็คือเป็น safety นะครับ safety ก็คือไม่สามารถกดได้นะครับ มาดูตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้จะมี3โหมดนะครับ คือ 1 โหมดกระแทกนะครับ คือใช้เจาะปูนเจาะผนังทั่วไปนะครับ 2 ก็คือโหมดเจาะนะครับ โหมดเจาะสว่าน 3 ก็คือโหมดสกรูนะครับ สังเกตตัวเลขตรงนี้ไหมครับ มันจะมีค่า torque อยู่คือ 1 3 5 8 11 14 17 อย่างเงี้ยครับ คือเวลาเราขันสกรูเนี่ย สกรูมันมีหลายชนิดเนาะ เราก็ดูว่าเวลาเราขันไปอ่ะ มันจะไม่รูดไม่เสีย เราก็ปรับตามค่าที่เราต้องการ แรง torque ที่เราต้องการนะครับ มาดูตรงหัวตรงนี้นะครับ หัวตรงนี้จะปรับคือความเร็วรอบช้าหรือเร็วนะครับ ถ้าช้าก็คือเหมือนเกียร์หนึ่งนะครับ คือมันจะหมุนช้าแต่ค่า torque มันจะเยอะกว่านะครับ ถ้า2เนี่ยก็คือมันจะไวนะครับ แต่ค่า torque จะน้อยกว่าตามที่เราใช้งานนะครับ ต่อมาอุปกรณ์ในลังเครื่องมือ ถ้าพูดถึงสว่านก็มีสว่านนะครับที่ใช้สายนะครับ สว่านกระแทกนะครับ ใช้ในการเจาะหนักๆนะครับ เจาะพื้นปูนที่แข็งๆนะครับ มีโหมดหลายโหมดเหมือนกันนะครับ ต่อมา จะเป็น กบไฟฟ้านะครับ กบไฟฟ้า คือเราจะใช้ในการเปิดหน้าไม้หรือใส่ไม้ ให้เรียบนะครับ จะไวกว่ากบ มือธรรมดานะครับ ถ้าต้องการงานไวก็ใช้กบไฟฟ้านะครับ แต่ต้องการงานละเอียดมากๆก็ใช้กบไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ 3นะครับ จะเป็นเครื่องขัดกระดาษทรายไฟฟ้านะครับ เป็นเครื่องที่เราใช้ทุ่นแรงในการขัดผิวหน้าให้เรียบนะครับ ต่อมาที่ผมจะพูดถึงก็คือ ตัว trimmer ครับ trimmer ใช้ในการเซาะร่องหรืองานตีบัวนะครับ เราสามารถใช้มือเดียวได้นะครับ trimmer สามารถเปลี่ยนดอกเซาะร่องได้หลายดอกนะครับ ต่อมา ตัวนี้เขาเรียกว่า เราเตอร์นะครับ เราเตอร์ จะใช้งานเหมือน trimmer เลยนะครับ แต่จะใช้กับงานที่ใหญ่กว่านะครับ ต้องใช้2มือในการจับนะครับ ใช้ในงานเซาะร่องตีบัวทำลวดลายขอบประตูหน้าต่างนะครับ มี หลายดอก ให้เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ของพ่อผมนี่จะมี2ตัว มีดอกเซาะร่องกว้างกับ ร่องแคบนะครับ เราสามารถเปลี่ยนดอกได้นะครับ ต่อมา จะมาพูดถึงเลื่อยวงเดือนนะครับ เลื่อยวงเดือนนี่คือเป็นเครื่องมือหลักของช่างเลยนะครับ ใช้ในการตัดไม้ ตรงๆนะครับ มันจะมีไอ เลื่อยวงเดือนตัวใหญ่ ส่วนมากช่างจะเอาไปติดตรงโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะเลื่อยไม้นะครับ มีทั้ง ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ขนาดเล็กนะครับ อุปกรณ์ในลังต่อมาคือ จึ๊บ อันนี้เลื่อยจิ๊กซอว์ไฟฟ้านะครับ เมื่อกี้เลื่อยวงเดือนคือตัดทางตรงอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่เลื่อยจิ๊กซอว์สามารถซอกแซก ทำให้ ชิ้นงาน มีเว้ามีโค้งได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็คือปืนยิงตะปูนะครับ ปืนยิงตะปูจะใช้ยิงตะปูคู่กับถังลมนะครับ ใช้ลมในถังในการอัดแล้วก็ยิงพวกเฟอร์นิเจอร์พวกไม้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ Power Tool พวกนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เรื่องการใช้งานเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะถ้าอธิบายในคลิปเดียวนี่ไม่จบแน่ครับ ต้องเป็นตัวๆไปนะครับ มันมีเรื่องความปลอดภัยเรื่องอันตรายที่เกิดจากการใช้งาน Power Tool ครับ เพราะว่า Power Tool นี่เป็นเครื่องมือที่อันตรายมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ช่อง How to B ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เปียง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 